เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคย วันนี้จะมาเล่นคืนสยอง กับ Minecraft นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวดิ อ๋อ มันค้างนี่เองอะ โอ้เดี๋ยว ขออนุญาตปรับเสียง โอเค เราจะมาเล่นกันเลยในคืนสยอง Thursday for sure ลากินนายทำอะไรที่นั่นน่ะ เช็ค ฉันว่านายเช็คผิดแล้วนะ เช็คแกจะบ้าหรือเปล่า ถ้าเธอเช็คครั้งฉันจะตบแกเลย What the fuck เฮียอะไรเนี่ย ไม่ เอ๊ะ ทำอะไรวะ อ๋อ เร็วรีบ รีบกด คือตอนนี้นะ อ๋อ เป็นเรื่องราวใช่ไหมคะ คือสยองแหม แหมไม่บอกกูเลย โอ้ย โอ้โห เรื่องนี้ใช่ไหม เฮ้ย โอ้ย ไอ้ห่าน ไป ขุดต่อค่ะ อ๋อ อย่ามีอะไรเลย อย่ามีอะไรเลย เหี้ย อุ้ย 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 โบโหดกด โช ซัส เฮ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา อะไรอีกเนี่ย แหม กำลังได้ลุ้นเลย ยังไงก็ขอไปพักรับชมโฆษณาสักครู่นะฮะ แล้วก็มาต่อกันเลยนะฮะ กดดันว่ะ ครับค่ะ เฮ้ย เฮียมัน อะไรเนี่ย เชื่อ เชื่อ ฉันเชื่อแก เฮ้ย อันนี้ทำอะไร Tap to hold โอ้ยเชิร์ช แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไล่ปีศาจแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรวะ ให้ตายเถอะ ไม่รู้มาก่อนว่าจะเป็นอย่างนี้ด้วย <coughs> เหี้ยเอาล่ะ intro มีการ intro ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นใหม่กันเลยนะฮะ กดดันอีหลี อ๋อ อ๋อ กดชาร์จไฟ โอเค อ๋อ กดเพื่อวางระเบิด โอเค จัดให้ คือเกมนี้จะเน้นเรื่องการปริมาณมากกว่านะ นี่หนูว่าเลยค่ะ มันน่ากลัวค่ะ กูดลักแปลว่าโชคดี แต่เราจะโชคร้าย ตั้งแต่ทาสแรกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หลัง เฮ้ย ไป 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 ไปนะ กด อุ้ย อุ้ย กดดัน กดดันเนอะ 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 เอาไงล่ะ ไป ต่อ ต้องรีบหน่อยแล้วอ่ะ ไม่งั้นมันจะมาเอาเราอ่ะ มันจะเอาฉันนะ จังหวะนี้กดรัวๆ ชึก ชึก โอเค อ๋อ โอเค จุดไฟ อุ้ยอุ้ย ไป ไปนะ ไปไกล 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 โอ้ย เอ้ย ไป ไปนะ ไป เหี้ย เฮ้ย อ๋อ กดนี้ อะไรอ่ะ เอ คือเกมนี้มันกดดัน ไป Sure โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ ตบมือ ตบมือ ผ่าน episode 1ไปแล้วนะคะ หุยกดดันอะโอ้ยไม่ไหวแล้วอะยังไงก็ เดี๋ยว episode 2เรามาขอมาต่อ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย